ช่องช่องที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เห็นไหมคะที่เป็นช่องช่องอยู่นะคะ สมัยสงครามโลกนะคะ สมัยสงครามโลกก็จะเป็นปืนนะคะ ปืนบรรยากาศจากมุมข้างบนนะคะ ในหมู่บ้านของเคียกชลากนะคะ จังหวัดนีเดียอุทรัย ประเทศออสเตรียค่ะ ชมบรรยากาศกันนะคะของป้อมปราการ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เคียกชลาก จังหวัดนีเดอร์อุทรัยประเทศออสเตรียค่ะเดินชมบรรยากาศป้อมปราการสมัยสงครามโลกครั้งที่สองไปด้วยกันนะคะโอ้ <laughs> เดินค่ะ เดินชมบรรยากาศ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาประมาณห้านาทีนะคะทุกคน ยังไปไม่ถึงไหนนะคะ ชมบรรยากาศป้อมปราการไปด้วยกันนะคะยิ่งสูง ยิ่งเข้าป่าลึกนะคะทุกคนยังไม่ถึงจุดหมายค่ะทุกคน ยังไม่ถึงนะคะ ร้อนค่ะ วันนี้อากาศร้อนอีกแล้ว Na Schatz, wie geht es dir? Wie war die Runde?
Meine Frau schlägt nicht auf. Schau.
Der Herzschlag.
Ja, jetzt.
Oje, oje.
hundert.
มาถึงแล้วค่ะทุกคน มาถึงแล้วนะคะป้อมปราการสมัยสงครามโลกค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลย ค่ะ
Die Mauer fehlt schon.
อือฮึ Hoffentlich nicht jetzt, ne?
คุณสามีนะคะ คุณสามี ตอนเดินขึ้นมานะคะทุกคน เหนื่อยค่ะ เหนื่อยแล้วอากาศร้อนอยู่ที่ สามสิบ กว่าองศานะคะวันนี้ พักค่ะ หยุดพักนะคะ ขึ้นต่อไปเลยค่ะ ต้องจับราวบันไดตลอดนะคะ เพราะเป็นคนที่กลัวความสูงค่ะ
ทำอะไรที่รัก
Ich bin erledigt. Bin froh, wenn ich rauf und runter kann. Fünf oder sechs, oder?
Keine, ja, keine Ahnung.
Oh, noch eine? Ich habe gedacht, ist schon vorbei. Oh Gott. Oh Gott, Gott sei Dank, ich bin. Ah, das ist so. Oh, ist das möglich? Oder ist nur die Tür zu? Darf doch nicht wahr sein, oder? ค่ะ ตอนนี้พาทุกคนมาถึงชั้นสูงสุดของป้อมปราการนะคะ ศตวรรษที่สอง สมัยสงครามโลกค่ะ ชมบรรยากาศข้างบนกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของป้อมปราการนะคะ ป้อมที่เรากำลังอยู่ตอนนี้เป็นป้อมปราการที่สูงที่สุดค่ะ จากป้อมปราการมุมมองไปข้างล่างนะคะ ทุกคนเห็นหมู่บ้านนะคะ ของเคียกชลานะคะ จังหวัดนีเดอร์อุทรายประเทศออสเตรียค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนชมกันอีกแล้วนะคะ Neustadt, was sagst du von den Blick? Ist das herrlich?
Das ist ganz toll. Tirak.
Aha. Und was machst du jetzt?
Ein, ein besonderes Foto.
Oh, toll. Na toll. Hast du neue Spielzeug gefunden, gell? ป้อมปราการนะคะ สมัยสงครามโลกนะคะ จะสามารถมองเห็นได้ทั้งสี่มุมนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าศึกโจมตีนะคะ มุมที่สองนะคะ แล้วก็มุมที่สามค่ะ มุมที่สี่นะคะ
Ja, wenn eine Truppe von hundert Reiter kommt, hast du das gleich gesehen, ne?
ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปชมซากหรือว่าป้อมปราการ ป้อมที่สองกันนะคะ